ผมถามนิดนึงพี่
ทำไม
พี่เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหม
พี่เหนื่อยไหม พี่อยากจะบอกน้องๆเหมือนกันว่า สงสารพี่ไหมวันนี้พี่กางเกงพี่รัดมากน้อง
พี่แต่งตัวดูดี
ฮะแต่งตัวดูดีเหรอ
ตอนนั้นพี่แต่งแต่งตัวอะไรไม่รู้แต่ง
ตอนนั้นแต่งตัวอะไรไม่รู้
ตายตายว่าใครชนะ ปาร์คแน่นอน
ปาร์คแน่นอนถ้ามันโดนแป้งล่ะ
ให้มันกลับด้วยมันกลับคนเดียว
ให้มันกลับคนเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้นิดเดียวโด
หวาดเสียว
นิดเดียวโด
ผมนั่งแท็กซี่กลับบ้านสภาพนี้เลยพี่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่นั่งร้อยตายนั่น
มันก็นั่งรถทัวร์มาเหมือนกัน
ไอ้ตายนั่งรถทัวร์มาไงไอ้ตายนั่งรถทัวร์มา
เดี๋ยวมีระบบทำความสะอาดให้
โอ้โหใช้คำว่าเรามีระบบทำความสะอาดให้ไม่ใช่นะมีอะไรไหมขันขัน
สบู่กับแปรง กับสบู่
โอเคเหตุผลเหตุผล
เบิ้ลเป็นคนที่เสียงนุ่มแล้วก็พลังเสียงมาจากท้อง
ครับ
น้องนุน้องนุจะดีกว่านิดเดียวแต่ว่าน้องปาร์คคือเป็นคนที่ร้องเพลงชัดร้องเพลงชัดร้องเพลงดีนะครับถ้าประกวดถ้าประกวดร้องเพลงกัน
คือเบิ้ลร้องเพลงดีกว่ากล้อง
นั่นไงเห็นไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทีมงานปิดไมค์มาหน่อยครับผม ครับผมทีมงานฝากปิดไมค์ศิลปินให้ผมนะครับผม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่ปิดไปแล้ว
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
ขณะนี้ได้ปิดไมค์ศิลปินก้องห้วยไร่ไป
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปิดทางโน้นปิดทางโน้น
ครับก็คือถ้าเกิดว่าประกวดร้องเพลงเพราะวันนี้ผมให้น้องปาร์คแต่ว่าประกวดเหมือนก็เลยให้น้องนุเพราะว่าน้องนุเสียงมาจากท้องมากกว่าครับ
เออต้องบอกว่าวันนี้เสียงดีทั้งคู่เลย
เสียงดี
แต่ไม่เหมือนต้นฉบับนะ
ยังไม่เหมือน
ยังไม่เหมือนนะเผลอฟังไปนานๆเพราะกว่าต้นฉบับนะบางที พอฟังไปสักพักเอ้ยใกล้จะจบเพลงเอ้ยไปไปมาเอ๊ะเสียงไม่เหมือนอีบอนเสียงมาทางก้องห้วยไร่อะ เอ๊ะสองคนนี้รู้เปล่าว่าหนูต้องมาเงาเสียงเบิ้ลนะลูก
พี่ตั๊กเขาว่าไป
จริงๆนะนุก็ดีปาร์คก็ดีแต่บังเอิญว่าปาร์คเนี่ยเสียงเขาไม่ขึ้นจมูกมากอะแต่นุอาจจะมีขึ้นจมูกว่าแต่นุพี่ก็ชอบนะชอบมากไอ้ต้นฉบับอะเอาง่ายๆอะ
ธัญญาบอกว่าวันหลังหนูไม่มาแล้วนะวันหลังหนูไม่มานะเขาเกลียดเลยพี่หรือเปล่า
แต่ว่าก็ดีค่ะมีความสะใจเล็กน้อย
ธัญญาพี่เป๊กสบายดีเนาะ
คนละคน
คนละคนโอเค
คน
นั่นธัญเลศใช่ไหมธัญเลศใช่ไหมนั่นธัญเลศใช่ไหมนึกว่าธัญญาเป๊กผลิตโชคอย่างเดียว
เป๊กสัญชัยถ้าฟังดีๆนะฮะคุณปาร์คเนี่ยจะมีความหวานแล้วก็จะมีนาสิกหน่อยๆนะครับเหมือนกับน้องเบิ้ลแต่คุณนุเนี่ยผมฟังฟังไปฟังมาเหมือนคุณก้องห้วยขาแข้งมากกว่านะฮะ
คนละคนละเขตเลยว่าหาแค่อุทัยธานีพี่พี่พงษ์ครับ
นุเสียงหนาครับแต่ว่าไม่เหมือน
เออ
ส่วนปาร์คเสียงเหมือนแต่ว่าไม่หนา
นี่ไงนี่ไงเอาเสียงเหมือน
ผมว่าปาร์คคล้ายกว่าตรงมีความสาก
โอเค
คล้ายเป็นลักษณะเสียงของเบิ้ลครับ